วันเวลามันผ่านไปเร็ว ที่น่าเสียใจน่าเสียดายก็คือ มันไม่ได้ผ่านไปเปล่า ผ่านแล้วผ่านเลย แล้วเอาความแก่ให้เรา เอาความพลัดพรากให้เรา พาความตายใกล้เราเข้ามา ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น เราก็ยังเผลอ เราก็ยังมัวประมาท เหมือนกับว่าเราจะไม่ตาย หรือบางคนก็เชื่อว่าตาย แต่คิดว่าตายแล้วคงจบหรือยังไง จึงมัวเพลิดเพลิน มัวกินมัวเล่น มัวสนุกสนานแข่งแย่งแข่งขันเอารัดเอาเปรียบ กดขี่ข่มเหงชิงดีชิงเด่น ถ้ามันยังมีความรู้สึกอย่างนี้ ก็น่าเสียดายชีวิต ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มาพบพระพุทธศาสนา ประโยชน์ที่ควรจะได้ มันกลับเสียไป